จูจูจุ๊บเย้ป๊าป๊าชนะแล้วอืม
แพ้ยังไงเนี่ย
เอาอะไรดีนะ
ป๊าแทงเลย
อู้ได้เลขอะไรเนี่ย
ป๊าโอ้
อู้ได้เลขห้า
ห้าเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเย้ นะ
เบบี้จะไม่ยอม
อืมป๊าป๊าก็ไม่ยอมจูจูจุ๊บจูจูจุ๊บว้าแพ้แล้ว
เบบี้จะเอา
เลขอะไรนี่
อันนี้
อะไรนะ ว้า ว้า เบบี้ได้เลขอะไร
เบบี้ได้เลขสี่
ได้เลขสี่
เบบี้ได้เลขสี่นะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อืมมาต่อจูจูจุ๊บ จูจูจุ๊บเอ๊ะป๊าป๊าชนะแล้ว อืมเอาอะไรดีนะเอานี้ดีกว่าอุ้ยได้เลขอะไร
เลขหนึ่
เอ๊ะเลขหนึ่ง
ง
มาจูจูจุ๊บจูจูจุ๊บอ่าป๊าป๊าชนะแล้ว
จะไม่ยอม
อืมเอานี้ดีกว่านี่ได้เลขสามหนึ่งสองสามดูดูจีเหลืออีกนิดเดียว
สาม ป๊าป๊าเจ้าเพเบบี้
จูจูจุ๊บเอ๊ะป๊าป๊าชนะอีก อยู่เหลืออีกอันเดียวจุ้มจุ้ม จุ้มจุ้ม
สี่
ได้เลขสี่
เบบี้จะไม่ยอมเบบี้จะไม่ยอมอ่ะ
หนึ่งสอง สามสี่เหลืออีกอันเดียว จูจูจุ๊บจูจูจุ๊บอ้า อืมจุ๊บเลขสอง